เอาแมวออกมานะครับ แตะที่เสื้อครับ สไลด์พรมขึ้นมา เปิดประตู เปิดตู้นะครับ เปิดลิ้นชักออกมาครับ สไลด์เสื้อผ้าด้านหลังนะครับ แตะที่กองผ้าครับ เอาน้ำหอมมาฉีดนะครับ แตะที่น้ำหอมอีกครั้งหนึ่ง เปิดลิ้นชักออกมาครับ